สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ DIP SME Academy นะครับในหลักสูตร Digital Transformation ครับ พื้นที่ที่จะให้คุณผู้ชมนั้นได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนากิจการ แล้วก็การพัฒนาปัจจัยแวดล้อมในการดำเนินธุรกิจ SME นะครับ ด้วยการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้พัฒนาบริการด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แขกรับเชิญ 2 ท่านครับ คุณอภิเชษฐ์ บุษรี คุณเช็คนะครับ ผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจ AI แล้วคุณหรินทร์สุธรรมจรัสคุณดิม Tattoo Color สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คราวที่แล้วเรารู้ไปหมดละว่า AI มันมีประเภทไหนบ้าง แต่คราวนี้เราจะมาดูว่า
ครับ
AI แต่ละประเภทมันจะมาใช้กับธุรกิจแบบไหนได้บ้าง
ครับ
ธุรกิจ Entertainment ก่อนเลยครับ
ครับ
คือเราจะได้หนึ่งคืออำนวยความสะดวกคุณดิม
ครับ
เวลาทำตลาดเพลง
ครับ
ประเภทต่างๆ หรือเป็นความเสี่ยงของคุณดิมที่อาจจะมีดิม AI ร้องเพลงแทน Entertain คนแทน
ใช่ ร้องเพลงแทนใช่ครับ
อืม
ขึ้นคอนเสิร์ตแทน
ไม่เหนื่อย
อืม
ตัวจริงนั่งจิบกาแฟอยู่ข้างล่างอย่าง
ร้องได้ 24 ชั่วโมง
อ่า
เงี้ย
ร้องได้24 ชั่วโมงอีก
ครับ
โอ้ตายแล้ว
<laughs>
ไม่มีงานแล้ว
เอางาน Entertainment มันสามารถเอา AI อะไรไปใส่ในมุมไหนได้บ้างครับ
คือ
หรือที่มีอยู่แล้วทุกวันนี้ก็ได้
จริงๆที่มีอยู่แล้วทุกวันเนี่ยฮะ AI มันก็สามารถ เอามาปรับเสียงของนักร้องจริงได้ว่าเอ้ยนักร้องนักร้องเองออกมาสมมติวันนี้เสียงแหบขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม อืม
AI มันสามารถปรับให้เสียงดีขึ้นเลย
อืมก็เป็น auto-tune มาร้องร้องให้ถูกคีย์ไปร้องให้มันดีมีเนื้อเสียงเต็มมันก็จะไปปรับเอฟเฟกต์ของมันเองแหละครับ
ครับ ครับ มีเนื้อเสียงเต็ม
แต่ทุกวันนี้คุณนิมก็สัมผัสไอ้สิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว
ครับ
ครับ
พวก auto-tune ที่บอก
เพราะจริงๆ ใช่เพราะจริงๆเราเข้าไปอยู่ ในห้องอัดนะครับมันก็ต้องมีเทคโนโลยีอยู่บ้างแต่ว่าเล่นสดเนี่ยเราไม่ได้ใช้ auto-tune อยู่แล้วเราร้องสดอยู่แล้วแต่ว่าอย่างผมฟังเพลงหาเพลงฟังเนี่ยเพื่อจะหาข้อมูลในการทำเพลงเนี่ยสมมติฟังเพลงแนวนี้มา
ครับ
อย่างเงี้ยจะดูใน YouTube หรืออยู่ในสตรีมมิ่งก็ตามแต่มันจะรู้เลยว่าเฮ้ยเพลงที่จะแนะนำในหมวดเนี่ยพอผมเริ่มฟังสักสองสามเพลงเนี่ยมันจะรู้แล้วอยากมาทำอะไรอยากดูแนวไหนทางไหนเนี่ยมันก็จะแนะนำให้ผมฟังให้ดูแหละก็ถือว่านี่ก็ถือเป็นประโยชน์อยู่อย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วถ้าเราอยู่ในวงการนี้อยู่แล้วคิดว่าทุกวันนี้อยากจะเอา AI อะไรไปเสริม
นี่สิผมคิดได้ผมรวยไปแล้วเนี่ยตอนนี้
คือผมว่า AI มันคือจินตนาการล้วนๆเลยนะ
ใช่ครับคือว่าอยากจะสนองนี้ตรงด้านไหน
อืมอืมอืม
มากกว่า อืม
คิดว่าอย่างคุณใช้คิดออกไหม
อย่างตอนเนี้ยฮะคนขายของออนไลน์เยอะมากเลย
อืม
ขายของออนไลน์เยอะมาก และ ตอนนี้ Data Economy เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากคือจะชนะได้เนี่ยเราต้องมีข้อมูลของคนให้ได้มากที่สุดถูกไหม
ครับ ครับชนะด้วยข้อมูล
ฉะนั้น ชนะด้วยข้อมูลฉะนั้นคนที่ขายของออนไลน์เนี่ยควรจะเก็บข้อมูลไว้เลยว่าทุกคนที่เข้ามาในเพจ Facebook เรา Instagram เรา Twitter เราหรือว่าเว็บไซต์เราเนี่ยเป็นคนประเภทอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ชอบอะไรโปรไฟล์ไหน
อืม อืม
ให้เขาล็อกอินด้วย Facebook หรือด้วย Google เลยเราจะสามารถดึงข้อมูลจากพวกนั้นเนี่ยเราจะรู้
ฮะ
interest เขาทันที
ครับ
พอเขามา browse ของในเว็บไซต์หรือเพจเราเนี่ยเราก็สามารถแนะนำต่อได้ว่า สิ่งคล้ายคลึงที่เขาเคยซื้อไปแล้ว หรือเขาเคยคลิกดู เหมือนที่คุณดิมบอกว่าดู
ครับ
YouTube แล้วแนะนำเพลงต่อไป
ฮะ ครับ
เช่นเดียวกันเลยครับ
ฮะ
แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีอยู่แล้วเราก็หาข้อมูลเหล่านี้ไม่ยากเข้าไปใน Facebook มันก็มี research ให้อยู่แล้วว่า
ใช่
จังหวัดนี้เท่าไหร่กี่ไลค์เป็นคนผู้หญิงผู้ชาย
หรือแม้กระทั่ง Facebook อย่างยิง ads เข้าไปอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็จะอย่างผมเคยทำของ
อา
Tattoo Colour Facebook นะครับก็
ครับ
เขาจะบอกเลยว่าเนี่ย ไอ้คลิกโพสต์ตัวเนี้ยถูกคนอายุเท่าไหร่วัยไหน ไลฟ์สไตล์ไหนดูเยอะที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งกรองอีกทีนึงว่าเออถ้างั้นเราก็ต้องเลือกแคปชั่นหรือว่าเลือกเพลงหรือเลือกอะไรที่ให้มันเหมาะกับคนเหล่านี้
อืม
อย่างเช่นสมมติของผมมี
อืม
โพสต์เนี่ยเด็กมัธยมเห็นเยอะ
ครับ
ผมก็ต้องมานั่งคิดแคปชั่นหรือว่าหาอีเวนต์ใดๆที่จะไปลงให้เกิด
อืม
ความสนใจเกิดมากขึ้นอย่างที่บอกว่าข้อมูลคือสิ่งสำคัญ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นคือพอผมยิง ad ไปทีนึงมันจะรายงานทั้งหมดเลยนะฮะมาแบบ
อืม
อืม
มาเป็นชุดเลย
อืม
แล้วก็มานั่งกรองอีกชุดหนึ่งแล้วก็สปอนเซอร์อีกทีหนึ่ง
ซึ่งอันนี้เราเป็นผู้ใช้ไง
ใช่แต่
เราเป็นผู้ใช้ประโยชน์จาก
ถ้าเป็น SME จะทำยังไงใช่ไหม
ถ้าในมุมของ SME ถ้าทำ
อืม
Production House เล็กๆอ้าวแล้วอยากรู้ว่าตลาดต้องการอะไรกลุ่มลูกค้ายังขาดเหลืออะไร
ครับ อืม
เนี่ยเราจะไปหาข้อมูลเหล่านี้จากไหนได้บ้างที่ถ้าเราไม่ได้เป็น Facebook แล้วเราอยากจะสร้างข้อมูลฐานข้อมูลของเราเองทำไงฮะ
คือการสร้างฐานข้อมูลวันนี้เป็นอะไรที่แพงมาก
ครับ
แพงมาก เราควรจะใช้ข้อมูลที่มีอยู่แล้วในตลาด
อืม
เช่นเราควรจะ take advantage ของ Facebook
อืม
อ่า
YouTube Instagram อย่างที่ผมบอกฮะ
อ่าฮะ ครับ
take advantage ของเทคโนโลยีที่เรียกว่า social listening
อืม
อืม
คุณดิมบอกว่าอยากจะยิงตอนเนี้ยอยากจะยิง ad นี้ไปที่ มัธยม
นักเรียนมัธยม
นักเรียนมัธยมแต่ว่าจะรู้ได้ไงว่าคำพูดไหนที่เหมาะกับนักเรียนมัธยมอันนี้ไม่รู้
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่มันมีพวกซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า social listening เนี่ยเขาจะบอกมาแล้วเลยว่าเด็กมัธยมเนี่ย
อ่า ครับ อ่า
เดี๋ยวนี้เขาใช้คำพูดอะไรบ้าง
เทรนอะไรอ่า
ศัพท์อะไรบ้าง
อ่าฮะ
เราสามารถใช้ประโยชน์จากตรงนั้นเนี่ยเข้ามา
ครับ
integrate ใน Facebook Page ของคุณดิมได้
ครับอืม
มันเป็นไปได้ไหมที่ว่าเราพูดชื่อคนคนหนึ่งขึ้นมาภาพโผล่ขึ้นมาเลย
โอ้ง่ายง่ายง่ายมากเลยครับผู้ที่ทำ
อืม
AI ทั่วโลกเนี่ยเขาไม่ได้แค่ทำแค่ คอนเทนต์บ้านเรา
ครับ
อืม
แต่ถ้าเราพูดอะไรที่ generic มากเช่น
อ่า
Apple
อ่า
อ่ะผลไม้ขึ้นมาเลย
อ่า
หรือว่าคนที่ดังมากหรือแบบ Harry Potter อ่ะ Harry Potter อาจจะขึ้นมาเลย
อ่าฮะ
อืม
อะไรเงี้ยมันอาจจะมี Data มากพออยู่แล้วในระบบ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันไม่แพง แต่อะไรที่
อืม
specific มาก อันเนี้ยจะแพง
อ๋อ
ครับผม
ถ้าเป็นไฟล์ภาพที่เป็น footage ต่างๆอยู่ในสต็อกอยู่ในเซิร์ฟเวอร์
อืม
แบบเนี้ย มันสามารถเอามาใช้คุ้มไหม
โอ้แนะนำให้เอามาใช้เลยฮะ
แนะนำให้เอามาใช้ด้วยฮะ
แนะนำมาใช้เลยใช่ครับ
ตายแล้วเตรียมตกงานกันได้แล้วนะฮะ
<laughs> ยกตัวอย่างสมมติว่าเราเดินบนเวทีเนี่ยต้องมีแบบ ไฟส่องใช่ไหมฮะช่างกล้องส่องตาม
อา
แต่วันนี้
อา
AI มันจับได้แล้ว motion
อืม
คุณกิตเดินไปมุมมืดตรง corner A
มันแพนให้เลย
มันก็ตามไปเลย
อ่า
มันคือ AI เหรอมันไม่ใช่เซ็นเซอร์เหรอครับ
มันเซ็นเซอร์แล้วมันก็ AI ด้วยเพราะ AI คืออะไรมันก็อาจจะ dim ไฟ แล้วก็ตาม motion ฮะตาม motion
เออ อืม
แล้วก็จัด mood and tone ให้คือมันคิดต่อให้แล้วเอ้ยมาตรงนี้ต้องเล่น
อืม
mood นี้นะ
อ่า
อย่างตอนนี้อย่างแอร์มันมีอยู่แล้วเนี่ยแอร์
สมมติได้ยิน แอร์เดินมาปุ๊บตรงไหนไม่เย็นมันมีตาพิเศษของมันใช่ไหม
เออ อันนั้นมันคือเซ็นเซอร์อันนั้นคือ
อันนี้คือเซนเซอร์นี่คือเซนเซอร์
อ่าอืม
เซ็นเซอร์เนี่ยแยกยังไงครับระหว่างไอ้ตัวเซ็นเซอร์ความฉลาดคือเทคโนโลยีกับปัญญาประดิษฐ์เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์แยกยังไง
คือ AI เนี่ยมันจะคิดต่อได้
มันสิมันคาบเกี่ยวกันมากเลยนะ
อืม อืม
ครับ AI มันจะคิดต่อได้ซึ่งมันไม่ใช่แค่
อ่า
เดินไปมุมมืดแล้วก็ไฟส่องอย่างเดียว
อืม
ไฟส่องหนึ่งละ
อืม
สองเนี่ยมันอาจจะไปปรับ mood and tone ของ
ไฟในฮอล
ไฟใน hall
อืม
อืม
อะไรเงี้ยฮะ
แบบว่าสมมติว่ามีเพลงเร็วตีกลองเพลงตึ้งตึ้งตึ้งขึ้นมามันอาจจะแบบว่าเออสว่างขึ้นสว่างวาบอะไรเงี้ยผมว่านะ
เออ
ก็อาจจะเป็นไปได้
แล้วธุรกิจอื่นอะ ที่ใกล้ตัวที่สุดอาหารเครื่องดื่ม
อาหารเครื่องดื่มโอเค
ธุรกิจอาหารเครื่องดื่มสมมุติเป็นเจ้าของ แบรนด์แบรนด์หนึ่งเจ้าของร้านร้านหนึ่งเอา AI มาใช้ด้านไหนได้บ้าง
AI มาใช้คือเราสามารถรู้ได้เลยว่าคนที่เข้ามาในร้านอาหารเนี่ย
ครับ
โต๊ะไหนขายดีสุด เป็น heat map ขึ้นมาเลย
อืม อืม
โต๊ะไหนขายดีสุดโต๊ะไหน turnover เยอะสุด
ไม่ใช่ฮวงจุ้ยเหรอครับอันนั้นนะ
<laughs> อันอาจจะมีส่วนนิดนึง
<laughs> เออ
AI มารูปแบบมีเข็มทิศมาเลย
สมมุติว่า
ตรงนี้นะทิศนี้นะ
เออตำแหน่งฮวงจุ้ยดี
ลือวางตรงนี้นะ
เอออะแล้วยังไงต่อสมมุติเรารู้ว่าโต๊ะโซนนี้ขายดีสุดเราจะทำยังไงกับมัน
โต๊ะโซนนี้ขายดีสุดโต๊ะไหนขายได้น้อยสุดเราก็ไปจัด layout ในร้านได้
อื
อืม
ม
หรือคนที่มาทานอาหารหรือในบาร์เราเนี่ย
ครับ
เราสามารถดูอารมณ์ของคนโต๊ะนั้นได้เอ้ย
ฮะ
ทำไมโต๊ะนี้อารมณ์ไม่ดีเลยมุมนี้อารมณ์ไม่ดีแต่มุมนี้อารมณ์ดีเราอาจจะต้องไปเพิ่ม
อืม
lighting มุมนั้นหรือเปล่าหรือเพิ่ม
ครับ
background music
อืม
ambience music ตรงนั้นหรือเปล่า
เห็นมองมองดูแล้วเฮ้ยคนกินข้าวหน้าบูดจังไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากินเสร็จรีบไป
ใช่
อะไรเงี้ยมันก็จับได้หมดจริงๆผมว่ามันก็แสดงว่า
อะไรอย่างเงี้ย
AI เนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ว่าผู้ประกอบการเองจะต้องเลือกใช้มันยังไงด้วยถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับมันกว้างมากเลยครับมันกว้างมากเลย
มันกว้างมากใช่
มันอยู่ทุกอนูของธุรกิจอยู่แล้ว
คือ ใช่ครับ หรือเอายกตัวอย่างร้านกาแฟสมมติว่าวันนี้เรามีร้าน
ครับ
เอา SME นะระดับ SME สมมติเราทำมา5สาขา
ครับ ฮะ
สาขาเอาตามหัวเมืองแล้วกันภูเก็ตเชียงใหม่กรุงเทพขอนแก่นอุบล
ฮะ ครับ
นะครับ วันนี้เราซื้อคุณกิตซื้อสาขาแคปูชิโน่กรุงเทพ
ครับ
อืม
ปุ๊บปุ๊บใส่มี member card ใส่ไปในระบบละ
ครับ
อืม
พรุ่งนี้คุณกิตบินไป
อุบล
อุบล เดินไปร้านนี้ มันขึ้นมาเลยเพิ่งซื้อไปที่สาขากรุงเทพแคปูชิโน่พนักงานบอกไอ้คุณกิตรับแคปูชิโน่ร้อนเหมือนเดิมไหมคะ
อืม
อ๋
อืม
มันก็เพิ่ม
อ
สร้างความประทับใจเข้าไปอีก
เออ
อืม
customer service
อืม
ครับผม
ก็อย่างที่บอกว่าเนี่ยจะเลือกใช้ยังไง
ใช่
ถ้ามันก็แต่ว่ามันก็ต้อง
แต่ในมุมผมคือเลือกมาแล้วอะคุ้มไหม
ใช่ อ่า อ่า
เนี่ยถ้าอย่างไอตัวอย่างที่ผมพูดเนี่ยทั้งเรื่อง
เราเรา
heat map แล้วก็เรื่องไอจำได้ว่าเราซื้ออะไรมาเนี่ย
อืม
เออ
อันเนี้ยไม่แพงแล้วนี่คือสามารถคือถูกแล้ว SME ก็เริ่มใช้ได้แล้ว
อ่ะสมมติผมถามตรงๆมันถ้าเป็นตัวเลขเลยนะเป็นตัวเลขเป็นก้อนๆเนี่ยผมอยาก
ครับ
ได้การจำใบหน้ากันเนี่ยคุณกิตจะรับคาปูชิโน่ไหมเนี่ยผมไม่ต้องใช้เงินกี่บาทในการสร้างระบบนี้ขึ้นมา
โอ้
เริ่มต้น
หรือว่า
ตรงนี้มันก็มีตั้งแต่แบบมีตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแบบเป็นแสนๆต่อเดือนก็มีครับ
อืม
อะอย่างถ้า
แต่จริงๆคือหลักหมื่นวันนี้ก็ทำได้แล้ว
เหรอ
ครับ
อืม
เดินไปหาใครครับ
ขึ้นอยู่กับ scope เราขึ้นอยู่กับ scope คือก็
เดินเดิน
บริษัทที่รับทำ
ยินดีปรึกษา
มาหาผมเ
มันเยอะมาก <laughs>
ได้
ดินมาหาผมเดินมาหาผมครับ
เดิน เดินหา คือเขาทำ
ปรึกษาได้ฟรีครับ
ด้าน image ไงใช่ป่ะแต่ผมไม่รู้อะว่าผมจะไปหาเทคโนโลยี
ครับครับ อืม
AI ที่ไหน
ครับ
อืม
สมมติว่าเรา blank เลยเนี่ย
เออ
เราก็ดูรอบตัวเรา
อืม
ใคร AI บ้างถามคนนั้น ถ้าไม่รู้ก็ ask Google เลย
อ่า
ถามก็พิมพ์ไปเลย face recognition technology
อยากอยากจะมีบริษัทอยากจะมี AI ของบริษัทตัวเองอะ
เออ
ที่ไหน Google มันก็ขึ้นมาอยู่แล้วแหละ
ใช่
ฮะเท่านี้
คือทุกคน
แต่จะรู้ได้ไงว่าแต่ละอันดีไม่ดีเนี่ย
อาจจะ
อันนี้เราก็ต้องไปศึกษาเชิงลึก
อยู่ที่ดุลพินิจ
ไปทำความรู้จักกับเขาอีกที
หรือไม่ก็ขึ้นมาที่อีเมลคุณเช็คตรงนี้นะครับข้างล่าง
<laughs> ยินดีครับ ปรึกษาให้ฟรีครับ
<laughs> เออนอกจากเรื่องภาพแล้วทำอะไรอีกไหมฮะ
อย่างธนาคารเนี่ยวันนี้ก็มี บัญชีปลอมเยอะ
อืม
คือชาวบ้านเนี่ย
อืม
อาจจะเอาบัญชีพ่อแม่พี่น้องญาติโยมไปเปิด
ครับ
พนักงานก็รู้ว่าคนจริงคนใช่ตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างพนักงานก็ดูไม่ออกบางที
ครับ ครับ
AI เนี่ยมันก็มาช่วยเปรียบเทียบได้ว่าหน้าในบัตรกับหน้าที่เราเดินไปเนี่ยคือคนคนเดียวกัน
ฮะ ฮะ
แล้วมันดูได้แม่นยำกว่ามนุษย์อีก
ฮะ
แยกแยะฝาแฝดก็ได้
อ๋อ
แต่ธนาคารนี่เมื่อไหร่จะเลิกใช้ลายเซ็น
ครับผม
<laughs>
AI มาช่วยหน่อยได้ไหม <laughs>
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
ฮะ
จริงไหมลายเซ็นเอาคุณเปลี่ยนไหมล่ะ
ธนาคารตอนนี้มี
ครับ
บางทีเซ็นไม่เหมือนอ่ะแบบถอนเงินไม่ได้อย่างเงี้ย
อ่าเซ็น ครับ
เซ็นไม่เหมือนโอนที่ดินไม่ได้อย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้คือ AI อาจจะมาช่วยความยากลำบากตรงนี้ได้ลดขั้นตอนบางสิ่งบางอย่างไปได้ด้วย
ครับ ครับ หรือเรื่องพวก
ครับ
Public Security อย่างเงี้ย มียังไงได้บ้างครับ
Public Security ก็เราภาครัฐนะฮะเขาก็อัปโหลดหมายจับผู้ร้ายไป
อ่า
อัปโหลดหมายจับผู้ร้ายพอผู้ร้ายเดินผ่านแยกนี้ปุ๊บ
ปึ๊บ
ครับ
มันก็เด้งขึ้นมาเลย
มันรู้เลย
ครับอันนี้โอเคอันนี้คือหน้าใช่ไหมฮะแต่อย่างที่ยกตัวอย่างที่จีนแล้วกันนะที่เขาใช้แบบในเกือบจะเต็ม steam แล้วเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม ฮะ
ถ้าวันนี้คุณดิมใส่เสื้อสีขาวปั่นจักรยานสีเหลือง
ครับ
ไปชกต่อยกับคนคนหนึ่งมาแยก A
ฮะ
ตำรวจต้องการหาตัวคุณดิม
ครับ
แค่พิมพ์ว่าเสื้อขาวจักรยานเหลือง
ฮะ
มันจะดึงคนที่ใส่เสื้อขาวปั่นจักรยานเหลือง มาทุกแยกเลย
ฮะ
ดึงมาเลยสมมติมี10คนเสื้อขาวจักรยานเหลือง
อ่า อ่าอ่า
ตำรวจก็ไปไล่ดู replay แล้วก็จับคนดิมได้ทันทีเลย
อืม อืม อ่าโห
ก็คืออย่างน้อยได้ผู้ต้องสงสัยเนี่ยมากลุ่มหนึ่งอะ
มันรู้หมด มัน อ่า
คัดกรองมาได้ประมาณ
อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยไปให้ผู้ไอ้คนคู่กรณีนั่งดูก็ได้ว่าคนไหนอะไรก็ว่ากันไป
เออก็ไปชี้ตัวเลยคืออันนี้ก็คือความรวดเร็ว
อืม
ใช่รวดเร็ว
อย่างพวกในสนามบินนี่ก็เยอะเลยใช่ไหมครับพวก
โอ้ง่ายมากเลยครับ
ฮะ
อย่างยกตัวอย่างคือสมมติแยกพระพรหม
ครับ
มีกระเป๋าแปลกปลอมวางไว้อยู่ละ10นาที
ครับ
10นาทีเอ้ยอาจจะเป็นวัตถุต้องสงสัยหรือเปล่า
ครับ
มันก็เด้งในมือถือตำรวจเลยเอ้ยกระเป๋านี้อยู่คนเดียวมา10 นาทีแล้วนะ
ครับ อืม ฮะ
รีบไปดูซิใช่ระเบิดไหมใช่อะไรไหม
อ่า
อ้าวทำไมไม่มันสแกนไปต่อเลยล่ะไม่ต้องมาเสียแรงตำรวจ
อันนี้ก็คือ AI มาช่วยครับ สแกนต่อมันต้องมีเครื่องสแกนระเบิดเอ็กซเรย์คือแบบมันวุ่นวายไง
เออ
แต่สมมติว่าอันนี้มันก็เป็นวิธี
แพงด้วย
preventive
อืม
คือแทนที่จะต้องมานั่งเฝ้าตลอดเวลาเนี่ยคือมันพลาดได้สมมติวางกระเป๋าไว้เอาใครจะรู้
อืม
อืม
คนเยอะมากถูกไหมฮะ
แต่นี่แหละคือพอมันใช้มาเยอะๆผมว่ามันต้องมีความเสี่ยง บทเรียนหน้าครับเราจะมาพูดคุยกันว่าการใช้ AI อย่างไรเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุด แล้วก็เกิดความเสี่ยงน้อยที่สุด แล้วเราจะแก้ไขรับมือกับความเสี่ยงกับ AI ที่มันผิดพลาดอย่างไรได้บ้างนะครับ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านครับที่มาให้ความรู้นะฮะและให้ความเห็นด้วยขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ